ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพัชร ทรงรัฐเศรษฐ์นะครับ กับรายการ ben2at โชว์นะครับ ตอนนี้นำท่านผู้ชมมา ชมภาพทิวทัศน์อันสวยงาม ระหว่างการเดินทางกับขบวนรถไฟไป สถานีน้ำตกนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ มาดูทิวทัศน์อันสวยงามนะครับ จะเห็นได้ว่า สองข้างทางเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ มี ดอกบัวนะครับ เป็นคูคลองนะฮะ ข้างทางของสถาน เส้นทางรถไฟนะครับ ต้องขอขอบคุณทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ และ รัฐบาลนะครับ ที่ทำให้เราได้ขึ้นรถไฟฟรีนะครับนะฮะจะบอกว่าเป็นประเทศเดียวในโลกก็ได้ที่มีบริการรถไฟฟรีอย่างนี้นะครับ แต่ว่า มีข่าวว่าจะมีการ ยกเลิกนะครับสิ้นเดือนเมษายน 2559 นี้นะครับ ต้องมาติดตามดูข่าวอีกทีว่า จะมีการต่อ อายุโครงการนี้ต่อไป หรือเปล่า หรือว่าหมดแค่เดือนเมษายน 2559 นี้นะครับ เดี๋ยวมาพบกันในช่วงต่อไปนะครับ ตอนนี้ถึงสถานีศาลายาแล้วครับ จังหวัดนครปฐมครับ